สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมอ่ะ อี พี นี้นะครับผมเป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับสำหรับที่หมีจะหยิบมารีวิวนะครับก็เป็นหนึ่งใน list ที่น้องๆขอกันมานะครับผมก็เป็นสำหรับนี้นะครับผมชุบ Brosmind four gang นะครับผมอ่าตัวนี้เป็นซีรีส์ต่อของ Brosmind นะครับผมใครที่ยังไม่เคยดูไพ่สำหรับ Brosmind เวอร์ชันแรกนะครับผมสามารถกดไปย้อนดูได้นะที่หมีอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านไหนวะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับผมจะขึ้นตกใจนะผมเป็น Brosmind นะครับผมก็เราไปดูกันได้เวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันสองต่างกันยังไงนะครับผมเวอร์ชันนี้เนี่ยเพิ่งออกมาเลยนะครับผมล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวหน้ากล่องกับอะไรเนี่ยก็คือจะแตกต่างกันเมื่อเทียบกับรุ่นแรกนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้ดูหน้ากล่องก่อนนะครับผมหน้ากล่องเนี่ยไม่ได้มีการพิมพ์นูนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ๋ออาจจะมีนูนตรง Bicycle นิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีม่วงๆนะครับผมตรงนี้จะพิมพ์นูนแค่นิดเดียวนะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรียบปกตินะครับผมด้านหน้าก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านข้างก็คือจะเขียนว่าเป็น four gang นะครับผมด้านอีกข้างนึงก็เขียน four gang เหมือนกันนะครับด้านหลังนะครับผมก็เหมือนจะเป็นตัว character ของเขานะครับผมอ่าแบบนี้นะครับผมเป็น four gang เป็นสี่คนนี้นะครับผมซึ่งพี่หมีไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันนะหรือไม่เคยติดตามผลงานของของเอ่อนักเขียนคนนี้นะก็เลยไม่รู้ว่า character ยังไงนะครับผมด้านล่างนะครับผมก็เอ่อมันเป็นสำรับที่ออกปีที่แล้วนะไม่ต้องต้องบอกจริงๆสำรับออกปีนี้นะครับผมโอเคไหมเพราะมันเพิ่งออกมานะตัวนี้แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องไปดูวันอีกทีนะครับผมอ่ะประมาณนี้ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็สแตมตัวนี้ไม่ได้มีสแตมพิเศษใดๆนะครับผมเป็นสแตมเอ่อสแตมเลกูล่าปกตินะครับผมไม่ได้มีปริ้นออกมาเฉพาะนะโอเคไหมอ่ะด้านในนะผมตรงนี้ก็เขียนเป็นแค่ Bicycle Design ปกตินะครับแล้วก็ลิ้นกล่องก็คือจะเป็นรูปบล็อกสีชมพูแบบนี้นะครับผมเป็นเป็นบล็อกอิฐอะนะอ่ะโอเคด้านในนะครับผมเดี๋ยวดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวพี่หมีขอดูพวกไพ่ไอ้นี่ก่อนนะชึบโอเคไพ่สี่ใบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยจะต้องให้ดูทีละใบเยอะมากนะเพราะเนื่องจาก character ของ Brosmind เนี่ยมันทุกใบมี character ของมันหมดเลยนะครับผมโอเคสี่ใบนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เอ่อโอเคใบนี้นะครับผมก็คือจะเป็นตัวเอ่อเหมือนเป็นเว็บไซต์ของ Brosmind นะครับผมน่าจะเป็น character ของคนที่วาดการ์ตูนนะครับผมสองคนนี้นะครับด้านหลังก็คือจะเขียนเป็น four gang X Brosmind นะครับอ่าแบบนี้นะครับผมเป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้โจ๊กเกอร์นะครับผมโจ๊กเกอร์ก็คือจะเป็นแบบลายหนึ่งก็คือจะเป็นเหมือนลายหน้ากล่องเลยเป็นตัวโจ๊กเกอร์ขี่จักรยานนะครับอีกลายหนึ่งก็คือเป็นโจ๊กเกอร์เอ่อเป็นไอตัวตัว Brosmind ตัวเนี้ยมันเข็นจักรยานกลับบ้านนะครับผมแค่สลับกันแบบนี้นะครับด้านหลังก็คือจะเป็นลายอิฐแบบนี้นะผมดูสวยนะส่วนอีกหนึ่งใบนะผมใบนี้แน่นอนครับเป็นกิมมิกนะครับผมก็คือด้านหนึ่งเป็นบล็อกสีชมพูแบบนี้นะครับผมอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็น double back นะครับผมแต่เป็นคนละสีกันนะครับผมเป็นสีชมพูกับสีมันออกเป็นสีน้ำเงินม่วงๆออกหน่อยนะครับผมโอเคนะครับเช่นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูข้างในกันเลยนะครับผมก็พี่หมีจะไป character ทีละใบเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจาก Boss Mine เนี่ยเป็นสำรับเดียวนะครับที่ character มีทุกใบเลยเนาะเราก็เลยจะเปิดให้ดูทีละใบทุกใบนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นสิบข้าวหลามตัดนะครับผมอันนี้เป็น Ace โพแดงนะครับเป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้มันเหมือนเป็นสี่โพแดงมากกว่านะแต่มันเป็นหัวใจทั้งสี่ดวงนะแต่มันเป็นสองโพแดงนะครับอ่ะอันนี้สามโพแดงนะครับผมแบบนี้ อันนี้เป็นสี่โพแดงนะครับ ชึบ ห้าโพแดงนะครับผมเดี๋ยวพี่หมีจะค่อยๆไล่ไปให้น้องๆดูเลยนะครับผมเปิดไปให้ดูทีละใบเลยแบบนี้นะครับผมก็ เป็น character ของเขาแบบนี้นะครับผมหลังไพ่ก็คือจะเป็นหลังตัวสีน้ำเงินไอ้สีชมพูเนาะน้องๆจำได้นะครับอ่ะ ตัวแจ็คนะครับผมก็นี่ครับ Queen โพแดงนะครับผมปุ๊บแล้วค่อยๆไปเลย King นะครับผม แล้วก็ Ace ดอกจิก ตัวนี้เป็นซีรีส์ดอกจิกดอกจิกจะเป็นสีออกเป็นดูเป็นสีเขียวมิ้นท์ๆนะครับผมตัวดอกจิกนะอ่าแสดงว่าไพ่สีดำเนี่ยน่าจะต้องเป็นแบบสีนี้แน่นอนเลยเป็นสีเขียวๆนะครับผมอันนี้เป็นข้าวหลามตัดนะครับผมที่มันเรียงกันมั่วๆอย่างเงี้ยน้องๆไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเนื่องจากพี่หมีเอาไปถ่ายรูปนะผมแกะเอาไว้ถ่ายรูปนะครับอ่าอันนี้ก็คือ เป็นเจ็ด ดอกจิกนะครับผมแปดดอกจิก นี่ อันนี้เก้าดอกจิกนะครับผม ไล่ไปเรื่อยนะครับผมอันนี้เป็น Jack Queen King King ตัวนี้ดูหน้าโมโหเยอะๆหน่อยนะครับผมดูหน้าตุยๆหน่อย นะครับผมอันนี้คือ King ข้าวหลามตัดนะครับผมอ่า แจ็คข้าวหลามตัดนะครับ ชึบอ่าซีรีส์โพดำแล้วครับผมโพดำ มันน่าจะเป็นเหมือน character แบบ ของตัวที่ชื่อ Four Gang ซึ่ง Four Gang พี่หมีไม่เคยดูการ์ตูนนะก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ายังไง ชึบอันนี้คือ Ace โพดำนะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่า ชึบ อันนี้เป็นซีรีส์โพดำนะเหมือนซีรีส์โพดำเป็นเฉพาะ character เป็นคนแบบนี้นะครับผมที่เป็นโพดำเลยนะชึบ อันนี้น่าถือถือระเบิดนะผม ที เอ็น ที นะอันนี้ แจ็คแล้วก็ Ace ข้าวหลามตัดนะครับผมตัวนี้ King โพดำ สามข้าวหลามตัด สองข้าวหลามตัด เจ็ดชึบแล้วก็เก้านะครับผมก็ Boss My Four Gang ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่างแรกก่อนนะครับก็เอาความแข็งของไพ่ก่อนนะตัวนี้นะครับผมความแข็งของมันเนี่ย ต้องบอกว่ามันจะประมาณ Bicycle ปกติเลยนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้มี อืมเหมือน Bicycle ปกตินะแต่อาจจะแข็งกว่านิดนึงนะผมย้ำว่าแข็งกว่านิดนึงนะ ดูแข็งกว่านิดนึงนะครับผมไม่จะเป็นเหมือนประมาณทาริโฮนะครับผมแต่ไม่ถึงอลาดินนะอลาดินนี่แข็งปักเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนความลื่นความอะไรเนี่ยก็ไพ่แกะใหม่นะผมอันนี้คือลื่นปื๊ดแน่นอนนะผมนี่ นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้นะครับผมตัว Brosmind four gang นะก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆจะชอบสำรับนี้หรือเปล่านะครับผมก็รีวิวไพ่ตัวที่ชื่อว่า Brosmind four gang ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากเอ่ออยากที่จะเป็นเจ้าของ Brosmind four gang นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมก็อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าเป็นของปลอมนะผมราคานี้ไม่ใช่ ไม่รู้จะเอาอะไรไปปลอมนะผมราคานี้มันเป็นราคาของแท้นะครับผมก็น้องสามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางทั้ง Shopee ไลน์ แล้วก็ Lazada นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวถ้าช่วงโปรโมชั่นเนี่ยมันจะมีส่วนใหญ่ที่หมีจะมีช่วงโปรโมชั่นช่วงประมาณสักห้าห้าหกหกอะไรเงี้ยเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะผมช่วงนั้นก็จะลดกระหน่ำมากเลยนะผมน้องๆสามารถไปเป็นเจ้าของกันได้นะครับผมมีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบลายเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้ละกันสำหรับใครชอบการรีวิวไพ่แบบนี้หรือคลิปหน้าๆเนี่ยอยากให้หมีให้พี่หมีลองเพิ่มส่วนนั้นนี้ส่วนนี้หน่อยนะผมก็พิมพ์คอมเมนต์บอกให้หมีไว้นะผมเดี๋ยวอยากจะดูส่วนไหนเพิ่มเติมอยากจะให้อยากจะให้รีวิวตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเติมบอกให้หมีนิดนึงนะครับเพราะว่ารีวิวไพ่ก็ ประมาณนี้นะผมพี่หมีไม่ได้เก่งทางด้านเรื่องอตัดไพ่นะผมก็เลยไม่ได้ตัดไพ่ให้น้องดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครชอบการเรียนรู้มายากลกลไพ่นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับผมใครกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยแถวนี้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่หมีอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมาแจ้งเตือนหาน้องทันทีสำหรับ อี พี นี้นะครับผม ฝึกกดไลค์เยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe นะครับ